ดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ตลาดย่อลงมาแล้วนะคะ
ครับครับตลาดมันเตือนมาตั้งแต่เมื่อวันนู้นนะครับวันอะไรอะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้วันพุธใช่ไหมฮะวันนี้วันพฤหัส
ใช่พฤหัสค่ะ
เตือนมาตั้งแต่วันอังคารแล้วอังคารมีสัญญาณเทคนิคที่เป็น
ค่ะ
dark cloud ใน candlestick นะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานก็ rebound เข้ามาหน่อยหนึ่งวันนี้ชัดเจนวันนี้เป็นสัญญาณที่ว่า
ค่ะ
shooting star ลงไปขึ้นไปแตะใกล้ๆ1430ก็อาจจะพักตัวหน่อย
ค่ะ ดาวดับเลย
นะ
ชุดยิงดาวตก
ใช่แล้วก็พอหุ้นมันเป็นสัญญาณแบบนี้มันก็จะมีกระแสข่าวอื่นเข้ามาพวกรับเหมาอะไรเข้ามากระทบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
กับภาพรวมนะครับว่าเลื่อนประมูลบ้างอะไรบ้าง
อืม อืมอืม
เพราะว่าเมื่อวานก็มีเรื่อง 4G แล้วอาจจะมีการเลื่อนมันก็ไปกันใหญ่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้
ค่ะค่ะ
นะครับหุ้นที่จะให้เนี่ยก็จะไม่เกี่ยวกับสองสามกลุ่มนี้
ค่ะค่ะพี่
ครับ ก็เอาแบบคลายเครียดหน่อย
ค่ะ
สักสองตัว
อ้าวมาสิมาสิ
ตัวหนึ่งเนี่ย
รำวงมาเลย
ตัวหนึ่งคือยาฆ่าแมลง
โอ้โหตายไหมเนี่ย
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งคืออาหารหมา
โอ้โห
เดาถูกไหมล่ะ
เชิญครับพี่ <laughs> ดับถูกไม่อยากเข้า
คนที่รู้ศัพท์พวกนี้คนที่รู้ศัพท์นี่ป่านนี้เคาะไปแล้วนะ
จริงเหรอ ตายละอ่ะบอกมา
หนึ่งคือยาฆ่าแมลงสองคืออาหารหมา
ตายละ
ยาฆ่าแมลงก็นี่ไงฮะ
หุ้นเน็ตเด็กแนวยาฆ่าแมลงกับยาอาหารหมา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเล่นคำกับพี่หน่อย
อาหารหมา ยาฆ่าแมลงก็เป็นเชอร์วูดครับ
เชลวูด
เชอร์วูด SWC
SWC
เห็นไหมมีคนรู้แล้วผมว่าเคาะเข้าไปแล้ว
ไม่
ตัวเชอร์วูดเนี่ยก็คือพวกยาฆ่าแมลงพวกยาฆ่าปลวกยาฆ่าแมลงยาฉีดทั้งหลายแหล่
อ่ะ อ่าใช่ใช่เคยเห็นฮะ
นะฮะ product ดี PE ต่ำ PE เนี่ยประเมินแล้ว
เชลท็อกไหมเนี่ยอืม
ไม่ใช่เชลท็อกนะมีก็เชอร์วูดแหละ
เชลวูดฮะค่ะ
PE ต่ำครับ9เท่าครับ
ค่ะ
ผลประกอบการครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังสูสีโตกันใช้ได้เลยแล้วก็เป็นตัวแปลกๆที่นักลงทุนเนี่ยเล่นไม่ยากตัวเบาหุ้นเบา100 กว่าล้านหุ้นเองครับ
อ่า
นะฮะกลุ่ม TOA เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
เทรดไป 3ล้าน ค่ะที
กลุ่ม TOA เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ค่ะ
นะฮะผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่มี upside ในการ trading ไม่เบาตัวนี้เพราะว่าราคามันลงไปเยอะ
ค่ะ
นะครับนี่เราพูดไปขยับขึ้นไปเรื่อยเลยนะ
930แล้วเนี่ย
ผมให้ต้านที่กลมๆเลยต้าน10 บาท
ค่ะพี่ 10 บาท
ตัวเลขกลมๆ
50ตังค์
ผมว่าน่าสนใจเป็นหุ้นเบาที่มาทดแทนตัวอื่นที่กำลังหนักๆตอนนี้
อืมค่ะค่ะ
นะฮะลองดูตัวนี้แล้วก็เรื่องจังหวะการคัดผมว่าต้องดูเอาเองนะเพราะหุ้นมันไซส์มันไม่ใหญ่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
อืม ค่ะ
แต่ก็เตือนนักลงทุนว่าถ้าบวกเกิน 5% ขึ้นไปเนี่ยตอนนี้มัน 5% พอดีนะ
ค่ะค่ะใช่
เดี๋ยวนะถ้ามันเกินกว่า 9.50 บาทไม่ตามแล้วเอางี้ดีกว่า
ค่ะค่ะอืมอืม
นะฮะไม่ตามนะครับผมว่า
อีกสองช่อง
ไม่ตาม
อืม
นะฮะมันก็ดูจังหวะเขาอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
อะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะอาหารสุนัข
ยายาอาหารเอ้ยไม่ใช่ยาหรืออาหารสุนัข
อาหารสุนัข
ค่ะเพดิกรี
อาหารสุนัขนี่คือเพชรดีกรีไง
PDG เหรอพี่
นั่นแหละครับ
เอ๊ะตัวนี้พอดิจินี่เขาให้ไปแล้วมั้งกับไอ้นุ้ยเมื่อวันอังคารอ่ะ
ให้ซ้ำให้ไปแล้วก็ให้ซ้ำครับ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นตัวที่ดูแล้วเนี่ย กำไรดี
ค่ะ
PE ไม่สูงเป็นหุ้น
อืม
ผมว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าจะมาทดแทนตัวอื่นนะ
ค่ะ
จริงๆตัวที่ผมให้คู่กันไปกับตัวนี้คือตัว SMPC ที่ให้ไป
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้มาและตัวนี้เป็นตัวตามเพราะตัว SMPC ผมมันขึ้นเยอะไปละ มาดูตัว
อืม
PDG เนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวที่ผมว่าน่าจะมา
อืม
นะครับแล้วก็ ประเมินราคาพื้นฐานที่เขาเติบโตเนี่ย หมู่ที่ 5.70 บาทโดยประมาณ
ค่ะ
ผมว่าเป็นหุ้นดีตัวหนึ่ง ผลประกอบการไตรมาส 3ถ้าดูข่าวตอนเช้าบอกว่าจะโต 300% นะฮะ
ค่ะ
แต่ผมว่าอาจจะไม่ถึง 300% เยอะไป
อืม
นะโตแค่ 100% ก็ถือว่าเยอะนะ สำหรับ PDG ตัวนี้นะรับแนวต้านให้ได้ไม่ยากเพราะว่าเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องดีหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งผมดูจากแนวต้านของหุ้นตัวนี้ตามกราฟแล้วเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไป ตรงไฮเมื่อเดือน มิถุนายนครับคือ484ครับ
ค่ะ
นะฮะ484ก็เป็นตัวนึงที่ผมคิดว่า ยังมาได้หลายรอบ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นตัวที่เป็น follow buy ที่สูงเกินไปด้วย นะครับตอนนี้เตือนนักลงทุนที่หนึ่งว่าหุ้นหลายตัวในนักลงทุนชอบไป
ค่ะ
follow buy ตอนสูงๆนะฮะ
ค่ะ
มันจะทำมีความเสี่ยงเนี่ยพอตลาดเทปั๊บเนี่ยหุ้นพวกนั้นจะโดนก่อน
อืม วูบวาบ
นะหุ้นที่ขึ้นน้อยจะโดนน้อยหุ้นที่ขึ้นเยอะจะโดน
ค่ะ อืม
เตือนนักหุ้น follow buy นะครับ follow buy สูงๆเนี่ยพวก new high ระวังนิดนึง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็สรุปครับSWC Sherwood เป็นตัวที่ผมว่า
ค่ะ
เล่นได้หลายรอบ
ค่ะ
นะครับแนวต้าน10 บาทนะครับ
ฮะ
แล้วถ้าดูจากตรงนี้ไปเนี่ยโอ้นี่ volume มาเลยครับเทียบเลยฮะ bid offer
ตัวไหนพี่
SWC เมื่อกี้ bid ไม่กี่หมื่นนะตอนนี้ bid 2-3 แสนละนะฮะ
อ่า
ยาวอย่าง
วางขายให้เปล่า
นี้นะครับ ก็ระวังถ้าเกิดเขาถอน bid แล้วกันนะฮะถ้าเขาถอน
ใช่ใช่
bid ก็เพ่นไป
ไปตั้งรอถอนบิดโป๊ะโดนเราเปี้ยเลย
นะ ฮะ PDG เป็นตัวอีกตัวหนึ่งก็ให้2ตัวเลยวันนี้
ค่ะ ค่ะพี่
PDG นี่ให้ทำนะครับฝาก2ตัววันนี้
ฮะ ค่ะค่ะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะทุกวันพฤหัส